ทุกคน มื่อนี้มาตำแจ่วกุ้ง บ่มีมือกล้อง ทำตำเอง กระเทียมก่อน กระเทียมก่อนนะจ๊ะ กระเทียม
ขอตำเองอยู่
ก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งเล่นครับ
อยากตำอ่ะ
ตำกระเทียมเสร็จแล้วก็เอาพริกผงใส่ สูตรที่เคยเฮ็ด
แม่อยากตำอ่ะ
ตำเดี๋ยวก่อน แป๊บนึงครับ อย่าเล่นครับ อย่าเล่นครับ
อยากตำแล้ว
กุ้งที่เราล้างเสร็จแล้ว เราก็เอามาใส่นะจ๊ะ เอาอันช้อนใหญ่มาให้แม่หน่อย
คนเหรอ ช้อนใหญ่ๆ ไม่มีหรอก มันติดข้าวเจ้านั่นแหละ
เอามาตำอยู่ฝั่งนี้เลยครับ
อ๋อ หนูจะตำเหรอ
ตำเลย เอาตำเลย
ตำกุ้งเหรอเนี่ยฮะ
ตำเลยครับ ระวังกระเด็นเข้าตา
นี่แซ่บ พี่น้อง กินข้าวเด้อ
กินข้าวนำกันเด้อ หลังตำบ่ทันแล้ว กินข้าวเด้อจังได๋ คือขาไปนะ มะกอก ตำแหลกๆ ตาลูก
ไม่ มันจะแสบตาแน่เลย
เหรอ
ใช่
ตำมันแหลก ใส่พริกผง ใส่พริกดิบก็ได้ ใส่พริกผงก็ได้ แต่อันนี้ใส่พริกผง
โคตรได้บ่
ต้องเผ็ดๆ ตำแจ่วกุ้งเนี่ย
เออ
ต้องเผ็ด มันใกล้ๆ ได้จ้ะ โดนเอาไปกินแจ่วกุ้ง แจ่วกุ้งมะกอก ตำบ่ายข้าว นึ่งข้าวฮ้อนๆ โอ้ย แซ่บ แหลกละ มะกอกใส่ มะกอกก็ ต้นนี้แซ่บที่สุดในโลก ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ข้างในนำ ต้นหอม ที่สำคัญคือผักไผ่ ทางเหนือก็ฮ้องผักไผ่ ทางอีสานก็ฮ้องอีหยัง หอมหยัง หอมด่วนเด้ หาหอมเปใส่นำ
อีเนาะ
หอมเป นี่ผักไผ่ ตำกุ้งต้องขาดนี่บ่ได้ ขาดผักไผ่บ่ได้
แม่ แบตเตอรี่หมด แม่ แบตเตอรี่น่ะ
เออ หมด เดี๋ยวค่อยไป เฮงไปหาตังค์ซื้อมาใหม่ลูก
เดี๋ยวให้ถอดแบตเตอรี่ก่อนแม่
ไม่ต้องถอด ไม่ต้องเล่นค่ะ เดี๋ยวมันจะเสียหาย ไม่ต้องเล่น เดี๋ยวมันเสียหาย เดี๋ยวมันจะหาไม่เจอ
เอาเก้าอี้ขึ้น เอามาเพิ่มเก้าอี้อีก
หอมบัดนี้ ข้าวคั่วใส่
เอามาเพิ่มเก้าอี้อีก จะถึงไหมเนี่ย เอาเก้าอี้อีกทีนึง
บางคนก็ใส่น้ำปลา บางทีก็ใส่เกลือ แต่บ้านนอกอีหลีเขาเจ้าใส่เกลือ บ่ใส่น้ำปลา แซ่บ เอาเกลือใส่
แม่มาช่วยให้หน่อย
นี่เกลือ
แบตเตอรี่หมดแล้วจ้ะ
แจ่วกุ้ง แซ่บ หมดแค่นั้น
ใส่ไม่เป็นแม่ ใส่ไม่เป็น
เสร็จเรียบร้อย
แม่มาดูหน่อย ทำพัง
ทำอะไรครับ
นี่แม่ นี่ทำนกแก้วขาด ขาดขาเลย
ทำมันพังทำไมล่ะ
ตอนนั้นยังไม่ถึง
ไม่ถึงก็ไม่เอาสิ เดี๋ยวมันก็ขาด แม่ซื้อมาแพง ไม่เล่นครับ
มันไม่ถึงอะ แม่ แม่เอาก่อนได้ไหม
ไม่ถึงก็ไม่เล่น ให้ ไม่เล่นไม่ดื้อ อยู่เฉยๆ 5 นาทีให้แม่มีแฮงหน่อย เห็นเป็นเด็กดื้อเนี่ยไม่น่ารักนะ เสร็จเรียบร้อย ผักกับ หมดชนะ เอาไว้ตอนกิน
สิแตกอีกแล้วครับสิแตกแดกตับแดกปอดอีกแล้ว
มีตับใช่ไหม ไม่เล่น ไม่เล่น
ก้อยกุ้ง
โอ้ยข่อยตื่นหมดเลย
เอาตื่นผู้เดียวก็ว่าตื่นหมดเอ้ย เอามีดไปเก็บไปลูก
ตื่นหมดตัว มีผู้หลับจะคน
เอามีดไปเก็บเอามีดไปเก็บ
ตำใส่บักกอก หมดเมืองมันทางแซ่บ
โอ้ยข่อยตื่นหมด
ไม่อยากเห็นอย่าง
แนมหาคนมากินน้ำ ภูข้าว ใบภูข้าวกินแล้วสีข้าวข้าวดอก
คือว่า
ข้าวเดียวก็หมด
บีบบีบ
มันเป็นยาเป็น
บีบบีบ
ต้านมะเร็ง
ใส่เอ้ย
แดกเข้าไป
บ่ต้านเมียเตี่ย
เนี่ยมัน รถถังกับต้านบ่อยู่หรอก
โอ้ยดีแล้วรถถังตัดบ่อยู่
บัวซี
ใช่ปะ
แซ่บตัว บ่ว่าบ่แซ่บไปกินฮักคอติสิว่าอีก
แบบนี้ไม่ชอบไหมเพื่อน
มาแล้วยัด
มันอิ่มแล้ว
อิ่มก็ต้องกิน อยู่นี่ต้องกินอย่างเดียว
นอนใช่
บ่ให้เฮ็ดหยังเด้ ให้กินไหมอยู่บ้านหลังนี่ไหม
ขนาดห้องมากินยังยากอยู่
บ่ใส่เฮ็ดเวียกเด้เนี่ย
แต่ มันต้องแต่งขันหาหามันมันจึงเข้าขึ้นมากิน ตาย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 เถอะ
ต้นอันนี้ต้นเดียวนี่ก็เอิ้นหลายชื่อ
ซื้ออย่างไร
อันทางเอิ้นเป็นทางการกับผักชีฝรั่ง
อีกท่าหนึ่ง
ไทบ้านเขาก็หอมเปรย์
อีกท่าหนึ่ง
อีกเรื่องนึงก็ผักสั่งพอสั่งแมง
โอ้ย เอาไว้สักนี่แหละ
พี่น้องครับแซ่บหลายเด้อ
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวลูกชายมันตื่น
โอ้ยข่อยตื่นหมด
เดี๋ยวอย่าเฝ้า เดี๋ยวบักนี้มันมาสิแตกมัน
โอ้ยไข่เต็มหมดเลย
โอ้ผักกาดหิน เอากันหลายกับก้อยกุ้ง
คือว่า คือเข้ากัน
ช่วงที่มียิง
เอากันก็ยำใส่ปากเดียวนะ
เอาใส่ลาบบ่เข้ากันติ
เอา
นั่งหาแม่อยู่
มา มาที่แตกกัน
เอา แดก
นะเอ๊ะ
<laughs> เอามาแดกซะทีเนี่ยเฮงบอก ไม่เล่น
เนี่ย กินเข้าไป มาดู พี่น้องทุกผู้ทุกคนพี่น้องอยู่ฝาก อยู่ทวีปใดก็มากินน้ำกัน ก้อยกุ้งของแซ่บ
นี่นี่นี่
ผักกาดหิน น้ำเข้าไป
น่ะอันนี้นี่
ที่แตกเข้าไป
ซับสลีป ซับสลีป นี่
ให้แตกเข้าไปจังเข้าไป
ชิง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 
ไม่เล่นครับ เห็นไหม ไม่ดื้อ อยู่เฉยๆอยู่ในห้องกลับไป เดี๋ยวแม่จะเข้าไป
บีบี
ขาจัง
ใส่เงียบไว้
ขาจังคอหรือว่า ปากจังคอ
จังมืด
หาผู้จังทั้งหมด
แต่ว่าเผยที่ผมก็พูดเลย
เฮงๆอยู่ซื่อๆก็ว่าซักสลิปหน่อยไม่อย่างเนาะ
ซับสลีปซับสลีป
สิว่าซับสเลด ต่อไปมันจะเป็นมือกล้องแน่หมอน
ซับสเลดกลายเป็นซักสลิป
แซ่บครับแซ่บแน่แซ่บเหมือนโคตรเหมือนเงาแซ่บ
ห้องดังหลายจังน้อยคนอื่นเขาจะว่าซุมนี่มันเป็นอีหยัง
ไปหมดเลย
บ่แม่นวันศีลนะจะว่าอีหล่ะ
มือเงินสินเฮียนนี่มันแซ่บ
เฮือนนี่คือเฮือนกิน
มันหยังดอก เฮียนเขาอยู่นอกก็หมู ติดธงไม่มีไผได้ยิน
แม่นแล้วฟังพี่ติดทองทางหน้าหน้าบ้านคนเต็มอยู่
อย่างมันก็ค้อน ดึกมากก็ถือแบบเนี้ยอย่าจะลืมเด้อพี่น้องเด้อ อยากกินแซ่บกินนัว กินกับผัวกินกับเมียอย่าจะลืมก้อยกุ้งก้อยกุ้ง ใส่น้ำปลาแดกตาทิดยักษ์น้ำปลาแดกตาทิดยักษ์ คัดจากปลาขอนแท้ ขอนอยู่น้ำแก่กันแท้ขอนอยู่กลางให้หน้าบ่เอาเอาแต่น้ำแก่กันแท้นั่นจึงเป็นปลาแดกแซ่บปลาแดกนัว
กินแล้ว
หืม
กินแล้ว ตายหมด <laughs> คอก
ของแท้ที่มีทิดยักษ์ ยืนอยู่ข้างคันแท จับขวดปลาแดก มือขวาจับขวดปลาแดก มือซ้ายถือสวิง กำลังสิไปลงไปสอน
คอเดี๋ยวบัดนี้
นั่นจังสิเป็นของแท้
โอ้ย เอาแล้ว ไว้ส่ำนี้แหละ ขอแลงนำกันเด้อจ้า
มาเด้อ
โอ้ย